สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่มอนมาแกงส้มพี่น้องเอ้ย แม่มอนสิมาแกงส้มบักหุ่ง แกงส้มบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ตัดบักหุ่งก็ตัดไปเลยครึ่งหนึ่ง ลืมว่าสิอันน่ะ สิลงอันยูทูบ นี่ตัดไปนี่พี่น้องเอ้ย ตัดแบบนี้แหละ แกงส้มพี่น้อง ไม่ได้เปื้อนนะพี่น้อง แกงส้ม แกงส้มพี่น้อง อันนี้น้ำพดแล้ว แต่เฮาอันใส่หมากหุ่งก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้แกงส้ม ใส่ปลาพี่น้อง มันก็เอาปลามา พี่น้อง ปลา มันเฮ็ดไว้แล้ว คั่วไว้แล้ว แล้วตัดไอ้หยังขี้ล้างเรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็สิมาอันตัดครึ่งเลยเด้อ นี่เด้ ตัดครึ่งใส่โลด แกงส้มพี่น้อง แกงส้มบักหุ่งแหน่ ผักกาดแหน่ บัดนี้แม่มอนสิไปใส่หม้อก่อนเด้อบัดนี้ เอาไปใส่หม้อก่อนพี่น้อง มาใส่ทีละตัว ตึ้ง ใส่ผักนำหลัง ปรุงไปแล้ว เขาคอยปรุง ใส่นี่ก่อน นี่ ใช่ไหมพี่น้อง แกงหม้อหนึ่ง ปลาโลหนึ่งพอดี ใส่เบิดเลย ปลาโลหนึ่งพี่น้อง ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่น้ำมะขามเปียกไปด้วย แล้วแต่เนาะ ใส่น้อยหนึ่งก็ได้ ใส่หลายก็ได้ แต่แกงส้มมันก็สิให้ใส่ส้มๆ แน่หน่อยหนึ่ง แกงส้ม อันนี้เฮาอย่าเอาช้อนนี่ลงไป ถ้าเอาช้อนแกงส้มไปแล้วมันสิบ่ได้ใส่อีก ถ้ามันเหลือเฮาไว้เก็บใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง เก็บใส่ตู้เย็นไว้แน่ ใส่น้ำปลา ตวงเอา ใส่นิดนึง เพราะว่าอันในพริกแกงเขาเจ้าสิใส่กะปิใส่หยังแล้ว เฮาบ่ต้องใส่หลายดอก เพราะในเครื่องพริกแกงเขาจะเฮ็ดสำเร็จแล้วพี่น้อง แค่เฮามาแต่ใส่นิดๆหน่อยๆ เติม กล้องหลังไคแน่ กล้องหน้ามันเป็นวูบๆวาบๆพี่น้อง เห็นแล้วก็บ่เห็น วูบไปแล้วก็วูบมา แล้วก็สิบ่เห็นคน แล้วก็จักหน่อยมันเดือด กะว่าปลาสุกแล้ว เฮาก็ใส่ผัก ปิดไฟ แซ่บแล้ว แซ่บคือกัน อร่อย อร่อย นี่ก็คือมัน มันเนี่ยพี่น้อง มันไปเอาในสวน มันต้น มัน 5 นาทีสิอุ่นก่อน ซื้อน้ำมะพร้าวมาแล้ว มื้อวานนี่ต้มแล้วก็ยังบ่ได้ซื้อน้ำมะพร้าวมา ก็เลยยังบ่ได้กิน กินไปหน่อยนึงเมื่อคืนนี้ ได้อันน่ะ ซื้อมะพร้าวมาแล้ว มะพร้าวกะทิ ออกมา แดง โอ้ย มันเชื่อมหั้น 5 นาที <coughs> 6 นาทีก็บ่ได้พี่น้อง เชื่อมไว้ จักหน่อยคือสิใส่อันนั้น <coughs> โอ้ย โทษ แซ่บ ผักก่อน โอ้ย น่าอร่อยมากๆ ใส่ปลาพี่น้องเอ้ย ปลาเป็นโลหนึ่งเลยแต่แกง เพราะว่ามันเบิดมื้อพี่น้อง เสร็จแล้วอันเรียบร้อย จะปิดไฟ เบิดคือสิบ่สุก เดี๋ยวสิใส่น้ำมะขามเปียกอีกนิดนึง แม่มอนสิมักคันแกงส้มจะให้มันเป็นแบบส้มๆ ส้มๆ อำลำพี่น้อง อันนี้ น้ำมะขามเปียกอีกหน่อยหนึ่งก่อน ให้มันส้มๆ แกงส้ม สมชื่อแกงส้มพี่น้อง ก็สิให้มันส้มๆ นี่ จักหน่อยสิหลงเอาช้อนอันนี้มาใส่อันนี้เลยตาย <laughs> แกงส้มมาใส่อันนี้
สวัสดีครับพี่น้อง
หากะตื่นพี่น้อง โอ้ นั่งมากันแล้ว ปูตื่นมาแล้ว ปู เมื่อคืนนี่นอนจ่มมา โอ้ อยากกินนมแม่ อยากกินนม หนูหิวว่าซั่น เออ หิว ดู
คนหนึ่งก็
หากะตื่น
เวียนหัวไปหมดแล้ว
ไปกิน เสร็จแล้วค่ะ
น่าอร่อยมากเลยครับ
ค่ะ
ไม่อร่อยก็ไม่ต้องกิน
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็ให้มันฮ้อนก่อนพี่น้อง
กล้าครับ
ใส่เสียเนี่ย
หมาก่อน
แล้วก็สิอุ่นน้ำกะทิพี่น้องเอ้ย นี่เด้ น้ำกะทิ อุ่นน้ำกะทิแล้วกินกับมัน
สำ
สำปะหลัง มัน 5 นาทีก็ได้ มันสำปะหลังก็ได้พี่น้อง เอิ้นแบบใดก็ได้ แต่บ้านแม่มอนเอิ้นมันอันน่ะ
ลบเลยพี่จะพามา
มันต้น
ลบคุณ
บ้านแม่มอนเอิ้นบ้านอยู่ประเทศลาวสิเอิ้นมันต้นพี่น้อง อยู่เมืองไทยเอิ้นมันสำปะหลังมั่งเอิ้นมัน 5 นาที แต่ก็ขึ้นเสียงว่ามันคือกันแหละพี่น้อง ตักก่อน แม่เป็นตัว ใส่หมูหุงแน่แล้วก็ใส่ผักแน่พี่น้อง มาใส่หมูหุงแน่แล้วก็ผักแน่ ผักอยู่ในสวนกำลัง
แม่เจ้าแล้วนมมันหก
งามพี่น้องเอ้ยผักกาด อะไรแล้ว
แม่เลี้ยงข้าวโอ้โหนม เอ้ยเอ้ย
เสร็จ
ไม่ใส่รองเท้าแล้วไปเรียกสั่งเหรอหนิงไม่ใส่รองเท้าใครชอบสุด
ปัจจุบันนี้ ເຊິ່ງນີ້ກໍກາຍເປັນບັນຫາປາກົດການຫຍໍ້ທໍ້ ທີ່ ກຳລັງ ເກີດຂຶ້ນຢູ່ໃນສັງຄົມລາວ ໂດຍສະເພາະບັນຫາຢາເສບຕິດຂອງບັນດາກຸ່ມ ໄວ ລຸ້ນທີ່ ກຳລັງ ແຜ່ລະບາດ ຢູ່ໃນ ສັງຄົມ ລາວເຮົາ ອອກເປັນວົງກວ້າງ ແລະກໍໄດ້ເກີດບັນຫາການຂີ້ລັກງັດແງະຕາມມາ ເຊິ່ງບັນຫາເຫຼົ່ານີ້ແມ່ນເປັນບັນຫາທີ່ຢູ່ປາຍເຫດຂອງ ປາກົດການ ຫຍໍ້ທໍ້ຢູ່ໃນ ສັງຄົມ
น้ำกะทิพี่น้อง ยามร้อนมันอันนั้น แก้วมันเสีย ต้องอุ่นไว้ก่อน นี่ก็เดือดแล้วพี่น้องเอาอุ่นเฉยๆน้องอุ่นไปเรื่อยๆ
ເຊິ່ງ ຫຼາຍ ຄົນ ອາດຈະເບິ່ງວ່າ ປາກົດການຫຍໍ້ທໍ້ ຢ່າງເຊັ່ນ ບັນຫາການຂີ້ລັກງັດແງະແມ່ນເປັນບັນຫາດ້ານຄວາມປະພຶດຂອງບຸກຄົນທີ່ ສັງຄົມ ຍອມຮັບບໍ່ໄດ້ ແຕ່ ຄວາມເປັນ ຈິງແລ້ວ ບັນຫາຂີ້ ລັກງັດແງະນັ້ນແມ່ນມີສາເຫດ ແລະຄວາມເປັນມາຂອງມັນ ທີ່ພວກເຮົາກໍອາດຈະສາມາດແກ້ໄຂບັນຫານີ້ ການທົດສອບຄົນຢູ່ໃນສັງຄົມ ໂດຍການເຮັດກະເປົາເງິນເຮ່ຍຢູ່ກາງທາງ ແລ້ວກໍເຝົ້າເບິ່ງ ວ່າ ຈະ ມີໃຜເກັບເອົາ ກະເປົາ ເງິນນັ້ນໄປເປັນຂອງໂຕເອງບໍ່ ເຊິ່ງຈາກການທົດສອບນັ້ນແມ່ນພົບວ່າ
อันที่ว่ามันแดงๆนี่พี่น้องใส่น้ำตาลอันบ่แม่นน้ำตาลใส่เนี่ย ได้แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน
100% ແມ່ນບໍ່ມີໃຜເກັບເອົາກະເປົາເງິນນັ້ນໄປເປັນຂອງໂຕເອງເລີຍ ເຊິ່ງເມື່ອມີການຖາມຜູ້ຄົນທີ່ໄດ້ຮັບການທົດສອບວ່າເປັນຫຍັງພວກເຂົາຈຶ່ງບໍ່ເກັບເອົາກະເປົາເງິນໄປເປັນຂອງໂຕເອງ ເຊິ່ງກໍໄດ້ຄຳຕອບມາວ່າພວກເຂົາເຈົ້າແມ່ນໄດ້ຮັບການສຶກສາທີ່ດີມາຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍ ພ້ອມນັ້ນຄົນຢູ່ພາຍໃນປະເທດເອງກໍໄດ້ຮັບການເບິ່ງແຍງ ເພຽງການພັດທະນາປະເທດຊາດເພື່ອກຸ່ມຄົນກຸ່ມດຽວ ແລະ ຖ້າຫາກ ວ່າການ ພັດທະນາ ປະເທດ ຊາດ ເປັນການ ພັດທະນາເພື່ອຄົນກຸ່ມດຽວແລ້ວນັ້ນ ບັນຫາ ຂີ້ ລັກງັດແງະ ປາກົດການຫຍໍ້ທໍ້ຂອງ ສັງຄົມກໍຈະຍັງຄຽງ ຄູ່ ຢູ່ກັບ ປະເທດຊາດຂອງເຮົາອີກຕໍ່ໄປ ແບບທີ່ບໍ່ມີ ວັນຈົບສິ້ນ ເຊິ່ງຢາກຮູ້ ຄວາມ ນັ້ນແລ້ວ ດຽວເຮົາ ລອງ ໄປຟັງຄຳຄິດຄຳເຫັນຂອງ ຄົນລາວເຮົາ ເບິ່ງວ່າ
ปั่นผลไม้พี่น้องตื่นมาเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วก็ปั่นผลไม้ งามแต่ตะวันนี่นะ ก็ปั่นผลไม้ มีอัน แตงโมแน่แล้วก็มี มะละกอสับปะรด แก้วมังกรพี่น้องนี่เด้และกล้วย มีกล้วย
ລາວເຮົາ
แอปเปิ้ลนี่ แอปเปิ้ลนี่นะ แต่ว่าอันแม่มอนสิเน้นใส่หมากหุ่งหลายๆ มะละกอพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในสวนตัวเองมันหลาย ยามนี้มันคือสิมาสุกหลาย แต่สุกหลายหลาย แม่มอนก็สิใส่อันมะละกอ เน้นมะละกอมันหลาย เน้นมะละกอ แม่มอนก็สิเอามาปั่นให้เฒ่าแก่เพิ่นสิกินคู่มื้อพี่น้อง สิบ่ขาด เช้าแลงพี่น้อง แล้วก็สิปั่นให้เพิ่น
ศึกษาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากโครงการก่อสร้างเขื่อนชนะคาม
ก็สิใส่น้ำอยู่นิดหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย คันเฮาบ่มีน้ำเนี่ย มันก็สิบ่ปั่นเด้พี่น้อง
ให้มีการก่อสร้างเขื่อนดังกล่าวอยู่ในแม่น้ำของ เพื่อรับประกันว่าเขื่อน
เฮาก็สิใส่น้ำแหน่นิดนึง
มาถึงประเทศไทย
คันบ่เฮาบ่ใส่น้ำมันก็ปั่นบ่ได้เด้ มันขาด
ทางโค้งของแม่น้ำของ
น้ำ
ซึ่งจะเฮ็ดให้บังคับ
มันแล้วแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่มอนไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ได้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่มอนให้เป็นกำลังใจแม่มอนลงคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย